สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอินนอกบ้านนะครับสำหรับคลิปนี้เราไปติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ
รู้ไหมว่าทำไมถึงใส่ใส่แว่น ราศีแชมป์มันเข้าตาดิ
จะพูดอีกนานไหม Mook ถามดิ ฤดูกาลหน้าพี่ว่า
ยาว
เออดีแล้วทำงานสบายใจแล้ววันนี้ จะพูดอีกนานไหม Mook ถามดิ ฤดูกาลหน้าพี่ว่า
ยาว
เออดีแล้วทำงานสบายใจแล้ววันนี้
เท่ไหม เท่ เพราะอะไรรู้ไหม
ทั้งวันเลยใช่ไหม
ใช่ เพราะอะไรรู้ไหมเพราะเราเป็นแชมป์ โคตรเอาอะ
ถ้ามันคือความคิดถึงฉันเองก็คงคิดถึงถ้ามันคือความลึกซึ้งก็ลึกสุดๆหัวใจถ้ามันคือรักจริงๆก็คงจะรักมากมายเพราะเราก็อยู่ไกลๆจะย้อนมา มาหากัน ไม่เคยสัญญา ไม่เคย
ยิ้มยิ้มนะกันอยู่ไปครับหนึ่งสองสาม
แต่วันนี้เขาอารมณ์ดี
นะจ๊ะ
ผมแชมป์ เอฟ เอ ครับ
นี่ เมื่อวานผมแทงสวน อ่ะมาเริ่มเลย ยิ้มยิ้มนะกันอยู่ไปครับหนึ่งสองสาม
แต่วันนี้เขาอารมณ์ดี
นะจ๊ะ
ผมแชมป์ เอฟ เอ ครับ
นี่ เมื่อวานผมแทงสวน อ่ะมาเริ่มเลย ยิ้มยิ้มนะกันอยู่ไปครับหนึ่งสองสาม
แต่วันนี้เขาอารมณ์ดี
นะจ๊ะ
ผมแชมป์ เอฟ เอ ครับ
นี่ เมื่อวานผมแทงสวน
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ